ตรงนี้คือ confirm order การ จ่ายเงิน
Confirm order กดตึ๊บ นั่นแหละครับ
อันนี้ก็
เป็นอันเรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะคะ
ง่ายมาก ไม่ต้องพกเงินสด ไม่ถูกขโมย ไม่อะไร แค่พกมากับมือถือที่เราใช้ในกิจวัตรประจำวันอยู่แล้ว สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะวีวียังอยู่ด้วยกันที่มีหลาดสาขาราชพฤกษ์นะคะ แล้ววันนี้เราก็มีลูกค้า Tesla นะคะ เอาตัว Tesla Model 3 นะคะ Performance เข้ามาติด คือประทับใจมากแล้วก็สีก็สวยนะคะ แล้วก็แอบรู้มาว่าตัวนี้นะคะ ในระดับที่แบบ0ถึง100อ่ะเขาสามารถวิ่งเร็วได้ถึง 0.31 วินาที คือแบบ คือโคตรเร็ว และที่สำคัญนะคะ ที่เราสนใจก็คือ แน่นอน Tesla คือรถไฟฟ้านะคะ เวลาเราไปชาร์จไฟฟ้ารอบหนึ่งอ่ะเขาสามารถวิ่งได้นานถึง 500 กิโลเมตรนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ลูกค้าเอารถ Tesla คันนี้มาติดตั้งลำโพงยูเรเนียมของเราที่เพิ่งนำเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะ มาติดตั้งคู่หน้านะคะ คือตัวนี้ค่ะ คือ Groundzero ยูเรเนียมนะคะ รุ่นนะคะ GZUC 165 นะคะนี่ค่ะ ความแตกต่างนะคะ รถ Tesla คันนี้ตะกี้เราให้ช่างถอดลำโพงเดิมออกมาแล้วลำโพงเดิมเขาเป็นแบบนี้นะคะ ก็เป็นกรวยกระดาษปกติ เป็นพลาสติกอยู่ข้างหลัง แล้วก็แถบแม่เหล็กแบบนี้นะคะ น้ำหนักเบานะคะ ลักษณะน้ำหนักหรือว่าคุณภาพเนี่ยย่อมแตกต่างจากลำโพง Groundzero ของเราอย่างแน่นอน ลำโพง Groundzero ของเราเนี่ยก็จะติดเข้าช่องแทนที่เดิมเลย นี่ค่ะ เดิมๆเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ Groundzero ของเราก็ติดเข้าไปแบบนี้เลย แล้วจะมีแผงไม้ที่เราทำขึ้นมา ตอนติดตั้งเสร็จเนี่ย เดี๋ยววีจะพาเจ้าของรถมานะคะ มาทดลองฟังเสียงเลยว่าเขาอะถูกใจมากน้อยแค่ไหน เราไปรอดูกันค่ะ
ผมก็เข้ามาอยู่ในรถ Tesla คันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า โอ้โห มันล้ำมาก นี่จอมันนี่คือขนาด 15 นิ้วเลยนะครับเนี่ย ผมอยากจะฟังระบบเสียงเดิมของรถก่อนว่าคุณภาพเป็นยังไง ทำไมเขาถึงอยากจะมาอัพเสียง นะครับ เดี๋ยวขอลองฟังสักเพลงก่อน จริงๆ เท่าที่ฟังนะครับทุกท่านต้องยอมรับว่า ระบบเสียงที่เขาให้มาเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ควรจะอัพเนี่ยให้เป็นลำโพงที่แบบ ยกระดับขึ้นมาระดับหนึ่งเลยอย่างเช่น Groundzero ยูเรเนียมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนลำโพงอัปเกรดแล้วเนี่ย คุณภาพเสียงเป็นยังไง เดี๋ยวมาฟังกันอีกทีแล้วกันนะครับ นี่ครับทุกท่านนี่ก็คือลำโพงที่ผมถอดออกมาจากเจ้า Tesla คันนี้เห็นไหมฮะพลาสติกธรรมดาเลยครับกรวยกระดาษนะครับ แม่เหล็กอลูมิเนียมเหมือนเดิมครับ ลองดูครับเนี่ยเบาๆเลย แล้วเราจะเปลี่ยน Groundzero ตัวนี้กับแม่เหล็กระดับนีโอไดเมียมแบบนี้ใส่เข้าไปนะครับ เก็บเข้าไปแทนตรงนี้ นี่คือแผงประตูของรถคันนี้ครับ tweeter อยู่นี่ นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแทนเข้าไปตรงนี้ครับทุกท่าน เดี๋ยวเราไปดูครับว่าลูกค้าคนนี้นะครับเป็นใครนะครับ แล้วเขาจะจ่ายเงินค่าลำโพงเนี่ยด้วย Bitcoin ครับ ตามผมไปดูดีกว่า นี่ครับทุกท่านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หน้าเดิมๆครับจำได้ครับผู้บริหารของที่นี่นะครับ
ที่สวยที่สุด
ไหนลองแนะนำน้องหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
สวย น้อง แนะนำวีวีใช่ไหมคะวีวีค่ะวีวีที่เรา
อ่าฮะ โอเค
น้องแจมค่ะแจม
แจมนะคะก็จาก TKF Racing ค่ะก็ปกติก็ชอบแต่งรถอยู่แล้ววันนี้ก็เลยลองพารถมาแต่งหล่อนอกบ้านบ้างปกติก็จะแต่งแต่ที่ตัวเองเนาะ
อืมอืมอืม มีแต่งรถหลายคันอยู่แล้วใช่ไหม
ใช
ใช่
นี่ผ่มเพิ่งรู้นะ เพราะว่าเห็นรถคันนี้ตอนแรกไม่คิดว่าจะเป็นของสาวน้อยน่ารักแบบนี้เลยนะฮะ เห็นทำช่องตัวเองอยู่ด้วยนี่
ใช่
ใช่ก็
อือฮึ
ดังด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็ทำช่อง
คนติดตามเท่าไหร่แล้วนะ
กด
1 ล้าน
หลายหมื่นอยู่
ติดตามอุ้ยไม่ถึงอันนี้ก็เยอะเกิน
<laughs>
ชื่ออะไรชื่อช่องอะไรลงไว้ด้วย
ช่อง TKF Channel ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ
คุ้นๆนะ TKF นี่มัน
เป็นศูนย์แต่งรถใช่เป็น
ทำแต่งรถอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ค่ะก็ที่ของแจมก็
ศูนย์แต่งรถ
อืม อืมอืม
TKF Racing เราทำพวก Modify Service รถแล้วก็แต่ง Maintenance พวกรถซูเปอร์คาร์โดยเน้นเป็นหลักอยู่แล้ว
อ๋อแต่งรถซุปเปอร์คาร์
ใช่ทำมาหลายสิบปีแล้วค่ะ
ก็มีตั้งแต่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องจนเครื่องแต่งอะไรพวก
ถึงว่า
ใช
นี้เล่ย
อ่าฮะ Tesla คันนี้รีบไปซื้อเลยแต่งสวยมาก
ซื้อต่อน้องเหรอ
ขายรถที่บ้านขายรถที่บ้านแล้วไปซื้อรถมาแต่งแบบนี้เลย
ราคาพิเศษเลยนะคะถ้าลูกค้าที่มาจากที่มิราจะให้ราคาพิเศษดูแลอย่างดี
อ่าฮะ อ่าราคาพิเศษ
อ่าเขาบอกแล้วว่าติดตามคลิปนี้นะคะก็บอกเลยว่ามาจากมีราช
โอเค
ราคาพิเศษค่ะ
เห็นน้องแจมบอกว่าจะมาจ่ายเงินด้วย Bitcoin
อ๋อใช่เป็นวัยรุ่นยุคใหม่นะคะในสมัยใหม่เนี้ยที่เขาแบบอยากจะซื้อของด้วย Bitcoin อ่ะที่ร้านพี่อ่ะรับซื้อด้วย
รับไหม
Bitcoin ไหมเราก็เลยแบบเฮ้ยเราก็เล่นใช่เราก็เลยแบบเอ้ยงั้นเรารับเนาะก็เลยแบบงั้นมาเลย
ใช่ครับ จริงๆจริงๆต้องบอกวีวีนิดหนึ่งว่ามิลานเราเนี่ยถ้าเกิดหลายปีก่อนเห็นไหมครับว่าเราเคยโฆษณาว่าเรารับ การชำระเงินด้วย Bitcoin แล้วนะครับแต่วันนี้เรามีข้อได้เปรียบคือเราได้
ใช่ค่ะ
partner นะครับชื่อ Zipmex นะครับซึ่งจะมาทำให้เราอ่ะสามารถจะจ่ายเงิน Bitcoin เนี่ยได้ง่ายขึ้นด้วย
ก็เลยวันนี้ก็เป็นโอกาสของแจมเพราะอย่างที่รู้ๆกันเด็กรุ่นใหม่เนอะเขาไม่ค่อยพกเงินสดแล้วเขาก็
อืมอืม อ่าฮะ อ่า
ใช
จะพกเป็น่เงิน
อ่า
ค่ะ
ดิจิทัลกัน
อืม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 
แล้วซึ่งแจมก็ได้ลองเทรดมาสักพักแล้วอยากจะลองเทรดเอาเงินดิจิทัลเนี่ยไม่ต้องเทรดออกมาเป็นเงินลองแลกเป็นของเลยโดยที่จ่ายเลยวันนี้ก็เลยมาลองที่
อืมอืม
Mirage ค่ะ
คิดราคาน้องเขาพิเศษเลยใช่ไหม
พิเศษแน่นอนคือสำหรับน้องที่หัวก้าวไกลล้ำหน้า
อืมอืมอืม
แล้วก็เคมีเดียวกับพวกเราคือหรือแม้กระทั่งท่านผู้ชมนะคะ
ครับ
ที่ติดตามคลิปเราทั้ง 3 ช่องนี้ หรือแม้กระทั่งทาง Zipmex เองนะคะ ถ้าจะมาติดตั้งลำโพงที่ Mirage Audio สาขาใดก็ได้ แล้วจ่ายเงินด้วย Bitcoin หรือ
หรือ rate สกุลเงินอื่นเหรอคะอ๋อ
เรทสกุลเงินอื่นผ่านทาง Zipmex เนี่ย
อืมฮึ
เราลดราคาให้เลยในราคาเดียวที่น้องแจมได้
อืมมาอินวอยครับ
วันนี้ราคาเต็มเนี่ยลำโพงคู่หน้าของยูเรเนียมปกติราคาเต็มเราอยู่ที่ 28,000 นะคะ แต่ว่าเราลดให้น้องแจม
29,000เราขายอยู่ 29,000
เอา 29,000
ลดแล้วลดอีก
โอ้โหถึงว่าถึงว่า
ข้อมูลใน ถือว่าอะไร
ถึงว่าลูกค้าถึงชอบมาที่นี่
ลูกค้าเข้ามาเพราะว่าหนูสวยแล้วหนูก็ใจดีอย่างเงี้ย
เพราะว่าแต่ละวันราคาไม่เท่ากัน
โอเค เท่า
27,000 บาทนะคะ
อืม
แล้วก็ลูกค้าจะต้องมีแอปพลิเคชัน Zipmex
อืมอืม
ZIPMEX นะคะ Sign up อะไรของเขาผ่านขั้นตอนของเขาเรียบร้อยนะคะ ซึ่งแอปนี้เนี่ยมีความ secure สูงด้วย เขามีวิธีที่ต้องโชว์บัตรประชาชนอะไรมากมาย เราถึงมั่นใจ
เขาเรียกว่า verify
ใช่ เราถึงมั่นใจในแอปพลิเคชันนี้มาก
verify เข้าไป
แอปที่เล่นพวกตัวคริปโตเนี่ยมีหลายแอป
อืม
แต่นี้ก็คือเป็นแอปคนไทยด้วยเนาะแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นแอป
ก็
อืม
มี
น้องใหม่มาแรง
ใช่น้องใหม่แล้วก็ security
แล้วเขามีสกุลเงินของเขาด้วย
แล้วจริงสกุลเงินเขานี่
เขาก็ดี
น่าเก็บเหมือนกันนะ
CMT
นี่แจมได้ยิน
เก็บหรือยังเก็บแล้ว
ZMT
ใช่
เหอะ
นี่ซื้อแล้วซื้อแล้ว
แจมก็ซื้อเรียบร้อย
โอเค แต่ทีนี้ต้องบอกนิดนึงว่าการจ่ายเงินแบบนี้ครับคือวันนี้ราคาจะจ่าย27,000เนี่ยน้องแจมเห็นบอกว่าจะจ่ายด้วย
ค่ะ
Bitcoin ใช่ไหมเราจะล็อก
ใช่
rate ณเวลาตอนนี้เลย
ค่ะตอนนี้คือเวลา
นะครับ
4 โมง 7 นาที
อ่า
อ่ะ มาล็อกเลย
โอเคก็เราดูเลยครับ
ขอเช็คก่อนนะคะว่าตอนเนี้ย
อ่า
rate ตอนเนี้ยมันจะต้อง
27,000เท่ากับเท่าไหร่
จริงๆลองเช็คก็กดเข้าที่ buy ใช่ไหมคะพี่โรด
ใช่
อืม
ที่ตอนแรกดูแล้วก็กดที่
ค่ะ
BTC นะคะคือ Bitcoin อันนี้ก็เป็นการเช็คง่ายๆก็คือแจมจะต้องจ่ายของด้วยราคา
27,000 บาท
27,000
27,000
27,000 ก็จะอยู่ที่ 0.15 เอ้ย 0.015288 เน
0.015
อ่า
อะ
แล้วหนูน้องจะจ่าย 0.15 แน่
0.015288
ค่ะเสร็จแล้วแจมก็เข้าไปที่ wallet
อ่าฮะ
แล้วก็กดที่ withdraw นะคะแล้วก็กดด้วย Bitcoin อันนี้แจมก็จะใส่เลย
0.015
0.015288 เนอะสำหรับ
อ่า
ง่าย
27,000 แล้ว
โอเคแต่
มาก
ก็
address เดี๋ยวง่ายมากครับนี่คือบัญชีบริษัทเรา
address แค่สแกน
ค่ะ แล้วง่ายมากเรากด deposit นะคะ แล้วก็จ่ายรับจ่ายโดย Bitcoin show address นี่เลย
และตอนนี้ แจมก็แค่สแกนเท่านั้นค่ะ
แล้วมาสแกนกัน
สแกนเรียบร้อยนะคะแล้วก็ใส่มันก็จะขึ้นมาตรงนี้แล้วก็เรียบร้อยแล้วก็กด
ขึ้นแล้วเลย
review เนอะ
ใช่
แล้วก็ตรงนี้คือ confirm order การ จ่ายเงิน
Confirm order กดตึ๊บ นั่นแหละครับ
อันนี้ก็
เป็นอันเรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะคะ
ง่ายมากค่ะไม่ต้องพกเงินสด ไม่ถูกขโมยไม่อะไรแค่พกมาแต่มือถือที่เราใช้ในกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วบัตรเครดิตเดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องพกแล้ว
อย่างนี้ก็ขโมยเงินป๊าป๊ามาจ่ายตังค์ไม่ได้ทีต้องออกเอง
คือง่ายมาก อย่าไปบอกป๊าป๊านะป๊าป๊าหลับก็ไปหยิบมือถือป๊าป๊ามาโอนเข้าแอปเรา
ก็โอน
สบาย
<laughs>
จ่ายเงินเนี่ยที่นี่เราสามารถจะรับการจ่ายเงินด้วย Bitcoin หรือว่าจะเป็นเหรียญ
ค่ะ
Ethereum ก็ได้นะครับ รวมถึงเหรียญของ ZMT นะครับ
CMT ค่ะ
เดี๋ยวเราไปลองฟัง
เป็นไงนี่จ่ายเสร็จเรียบร้อยนี่เข้าบัญชีละเรียบร้อย
เรียบร้อย <laughs> รวยขึ้นมาทันทีเลยงั้นก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราไปฟังเครื่องเสียงในรถดีกว่าว่าน้องจะชอบมากน้อยแค่ไหน
ฟังเพลงบนรถกันดีกว่า
ไปค่ะ
เขาเป็นเจ้าของรถนะแล้วแต่งขนาดนี้แต่งอะไรไปบ้างไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
ถูกใจเฮียเขา
อ๋อถูกใจใช่ไหมก็จริงๆแล้ว
เห็นปุ๊บนี่อยากซื้อเลยอ่ะ
โอ้รถคันนี้นะคะก็เป็นตัว Tesla Performance นะคะก็แรงที่สุดในบรรดา Model 3 เนอะสำหรับ Tesla แล้วก็คันนี้เนี่ยของแจมแจมก็คือแต่งชุดแต่งรอบคันนะคะเป็นของ Warsteiner นะคะก็ติดชุดแต่งมาแล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กนะคะเปลี่ยนเบรกนะคะเปลี่ยนทุกอย่างคือเรียกได้ว่าอะไรที่มากับรถเนี่ยคือแค่ตัวรถที่เหลือคือทางป๊า
อืม
เปลี่ยนหมด
ป๊าเปลี่ยนหมดเลยนะคะไม่เหลืออะไรที่หน้าตาเหมือนเดิม
ป๊าป๊าคือพี่แถม
พี่แถม TKF ค่ะก็อาจจะหลายๆคน
TKF ใช่ไหมโอเค
TKF หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะคะก็เป็นคนจัดเต็มกับรถคันนี้เลยค่ะคันนี้ค่ะคือป๊าป๊าตามสไตล์คือไม่เตี้ยไม่สวยเขาชอบรถเตี้ยๆเขาก็เลยโหลดคันนี้มาเตี้ยอย่างมากเลยเตี้ยกว่ามินิที่ปกติแจมขับอีกก็ถ้าคันนี้เวลาจะขึ้นลงอะไรนะคะมันจะมีเป็นตัว
อืม
Air Cup ค่ะซึ่งตัว Air Cup เนี่ยกดปุ๊บของคันนี้ติดแค่ Air Cup หน้าก็คือจะยกหน้ารถขึ้นทำให้เราใช้งานสะดวกขึ้นแต่ถ้าบางคนเนี่ยจริงๆถ้าบ้านเขาขึ้นลงลำบากเขาสามารถติดหน้าหลังได้เพื่อความสะดวกแต่ก็ราคาก็จะอีกราคาหนึ่ง
อื ม อืม เป็น Tesla
สวยมากจริงๆ
3นะที่สวยที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลยจริงๆเปลี่ยนมุมมองเลยล่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทั้งน้องวิวีกับน้องแจมไปนั่งฟัง
ได้เลยค่ะ
ว่าเปลี่ยนลำโพงคู่นี้ไปแล้วเสียงเป็นยังไง
ได้
ว่าถูกใจ
จะดูว่า
โอเค
น้องแจมเขาถูกใจหรือเปล่า
ผมนั่งหลัง จะเปิดเพลงคนแก่หน่อยนะ
มาลองฟังเสียงดูว่าติดเครื่องเสียงชุด Groundzero Uranium เข้าไปแล้วเนี่ยมันเป็นยังไง เห็นไหม เสียง ต่างๆมันชัดเจนมาก
เสียงเหมือนห้องจัดเลี้ยงแล้วก็ เปิดแชมเปญอะไรอย่างนั้น
朋友越来越多，
นักร้อง
เหมือนผู้ชายมาอยู่ข้างๆเลยไหม
但是寂寞并不因此而少一点。
เหมือนมาอยู่หน้ารถเลย
屋子里。
ถ้าเทียบกับตอนแรกที่พี่เขามานั่งฟังอะประกายเสียงแหลมเสียงเปียโนเห็นไหมมันจะมีรายละเอียดมากขึ้นฟังเป็นธรรมชาติขึ้น
ถามว่าถ้าอย่างแจมไม่ได้เป็นคนทำลำโพงเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้เยอะแต่ก็ขึ้นมานั่งแล้วอะก็รู้ว่าเสียงของตัวลำโพงเนี่ยมันดีขึ้น
อือฮึ
เสียงทุกอย่างในแต่ละ detail อะมันค่อนข้างคมขึ้นถึงแม้เราจะแยกไม่ได้ออกทุกเสียงก็ตามมี
อืม
sound ที่ดีขึ้น
อืม15อีกทีใช่ไหมแบบว่าเผื่อจะแบบ
อ่ะเพลงคนแก่อีกเพลงเพลงคนแก่อีกเพลงนึงใช่ไหมคะ
เดี๋ยว
พี่ฟังเป็นล้านรอบแล้วนะ
ขอ โอ้โหเบส
โอเบสเป็นไง นี่ขยะยังไม่
หนักไหมสะเทือนไหม
มีเบสบล็อกหรือซับนะ
เหมือนมีเม็ดเม็ดอยู่ตรงนี้ด้วยเลย
เขาเรียกว่า shaker เห็นว่ากลมๆแล้วก็เอาไว้เขย่าอ่ะเนี่ยหน้า
อ๋อ เหมือนมาเคาะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
อ่าฮะ โอเคคราวนี้เปลี่ยนเป็นเพลงน้องแจมบ้างละ
แต่เด็กวัยรุ่นเขาต้องฟังเพลงอย่างนี้ไม่
อ๋
ต้องฟังเพลง
เคยฟังเพลงแบบ
อ
เกาหลีค่ะดีมากนึกว่าเจนนี่มาร้องอยู่หน้ารถให้ฟังเลยเอาแค่นี้พอเดี๋ยว
ดีไหมอีกหน่อยทำเครื่อง simulator หนึ่งแล้วก็เป็นนักลูกนักร้องขึ้นอยู่บน
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
dashboard ไปเลยนะ
เหมือนดูคอนเสิร์ตเอาแค่นี้พอเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
โอเค เทสลา น้องทั้งสองคนฟังดูแล้วเป็นไงบ้างหลังจากเปลี่ยนลำโพงคู่เดียวแล้วเนี่ย
ก็เมื่อกี้เจอเจนนี่นิดนึงนะคะบอกเลยว่าเจนนี่นั่งอยู่ตรงนี้เลยค่ะตอนแรกแจมคุยกับป๊าก่อนที่จะมาเปลี่ยนลำโพงที่นี่นะคะคือป๊าก็บอกว่าลำโพง Tesla ที่แจ้งไปว่ามันก็ค่อนข้างดีอยู่แล้วแต่คือมาเปลี่ยนที่นี่มันทำให้ฟังแล้วมีอรรถรสมากขึ้นมันเหมือนเราสัมผัสเพลงได้ลึกขึ้นผู้หญิงก็เวลาเราขับรถเรานั่งขับรถคนเดียวไม่ได้คุยโทรศัพท์ไม่ได้ทำอะไรทีวีคือมันก็ดูไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็มีเพลงเป็นเพื่อนแล้วซึ่งอันนี้ฟังแล้วทำให้การขับรถเนี่ยมีความสุขมากขึ้นไม่ใช่ผู้ชายอาจจะไม่ได้รู้อะไรลึกว่าแบบโอ้โหเบสมันต้องทุ้มเทิมอะไรได้ขนาดไหนแต่ว่าแค่เจอแค่นี้ก็จะว่าก็โอแล้วและยิ่งลำโพงอย่างเงี้ยตอนจอดจะดูหนังอะแต่ว่าสงสัยกระหึ่มมันแน่นอนเหมือนดูหนังในโรง
เหมือนหนูตอนแรกปีที่แล้วเลยเมื่อก่อนพี่พูดอย่างเงี้ยแหละพอพี่ก็ฟังไม่ค่อยเป็นพอสัก
จริง
อีกหน่อยมันต้องมาทำงานกับผมแน่เลย
พักฟังเครื่องเสียง เข้าไปเรื่อยๆแล้วมันซึมซับพอมันซึมซับไปเรื่อยๆแล้วเราไปนั่งรถคันอื่นที่ไม่ได้ทำหรือใช้ลำโพงเดิมๆอ่ะมันฟังไม่ได้เลยสักพักเดี๋ยวน้องปวดหัวแล้วหลังจากนั้นต้องเอามินิเอา GTR
มาเปลี่ยนหมดเลย
มาเปลี่ยนหมดเลย
แล้วหลังจากนั้นต้องเอามินิแล้วหลังจากนั้นต้องเอามินิเอามาเปลี่ยนหมดเลย
งั้นก็ช่องของแจมนะคะ ตอนนี้แจมก็มี TK Racing นะคะ รับแต่งรถแล้วก็ Modify ฝากร้านหน่อยนะคะพี่โรจน์แล้วก็มีช่อง TKFChannel นะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ลงคลิปทุกอาทิตย์ค่ะ
อืม
ลงทุกอาทิตย์เลยก็ฝาก Mirage Audio สาขาศรีนครินทร์ทั้ง2สาขานะคะแล้วก็ Mirage สาขาราชพฤกษ์ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งแล้วก็ติดตามช่อง Mirage Audio นะคะโลด Mirage หรือว่าอีกช่องนึงคือ Mirage Sound Expert นะคะหรือใครที่สนใจนะคะจะ ติดตั้งเครื่องเสียงหรือติดฟิล์มหรือแต่งอะไรต่างๆนะคะ สามารถ inbox มาได้ผ่านทุกช่องทางของ Mirage Audio ทุกสาขาได้เลยค่ะ เดี๋ยวมีขึ้น detail ให้ข้างล่างนะคะ ใครสะดวกตรงไหนไปทำตรงนั้น ติดต่อตรงนั้นได้หมดค่ะ ราคาเดียวกันทุกสาขา แล้วยังไงพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้า
ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่รับชมครับ
ขอบคุณเหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้
พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย น้องแจมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ